สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยห้าแล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยห้ากันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบหก รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญกองพันนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกเนื้อลงยาค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะท่านเนื้อลงยาเช่นกันนะคะหรือถัดมานะคะ หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ หมายเลขสิบหก สิบเจ็ดนะท่าน ก็จะเป็นเหรียญดวงดีนะคะ และรุ่นดวงเหนือดวงนะคะ ของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีให้ครบทุกบ้านค่ะ ไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะท่านมีเพียงอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ปิดแล้วปิดเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ ท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐีค่ะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ งานนิทรรศการนะคะท่าน พระเครื่องพระบูชาจังหวัดลำปางค่ะเป็นองค์พระนะคะ เมื่อปีสามหกค่ะท่านองค์นี้นะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องไปเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะท่านเก็บให้ลูกให้หลานเก็บได้ยาวๆเลยค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะท่าน ท่านดูนะคะ องค์งามมากๆค่ะ เชื่อว่าหลายท่านยังไม่มีรุ่นขันน้ำมนต์เก็บนะคะ ท่านดูดวงตานะคะ เห็นเป็นทรงหยดน้ำท่านชัดจมูกโด่งค่ะ ลายเส้นขอบปากนะคะ ท่านดูนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากค่ะ องค์งามนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปิดให้ทานจองกันให้ทานค่ะ วันนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันกันค่ะท่านให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะเหรียญกลมใหญ่นะคะ พร้อมกล่องเลยนะท่าน ปีสามหกนะคะ เหรียญขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐีค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อเกษมค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญกองพันนะคะเหรียญนี้นะคะท่านช่วงนี้นะคะยิ่งมีสงครามนะคะ เก็บได้เก็บกันค่ะ เดี๋ยวจะหากันยากนะคะ เนื้อลงยาสวยๆค่ะท่าน ท่านดูนะคะ เนื้อลงยาสีแดงสดค่ะ นี่ค่ะ เนื้อองค์พระนะคะเป็นเนื้อกระไหร่เงินนะคะ ลงยาค่ะ ที่สำคัญท่านดูนะคะ ตรงหูห่วงต้องมีต่อโค้ดกงจักรแบบนี้ค่ะท่านนี่ค่ะต้องเป็นต่อโค้ดเส้นๆนะคะ เป็นกรงจักรค่ะ งดงามค่ะท่าน ดูมุมไหนเหรียญไหนนะของท่านก็สวยมากๆเลยนะคะ นำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดได้นะคะท่าน สวยขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะ แบ่งปันนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันกันค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ ท่านดูนะคะนี่ค่ะต่อโคตรงามๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะเหรียญเจ้าสัวค่ะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะคะท่านเป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะเจ้าสัวค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บวันนี้น้องขอความกรุณามาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านอยากให้ท่านได้รับชมไปนะคะนี่ค่ะพิจารณากันได้เลยนะคะท่านดูค่ะองค์งามเส้นคมลายคมแบบนี้นะคะดูง่ายๆเลยค่ะท่านหูต้องตันด้วยนะคะเจ้าสัวท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันค่ะท่านห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ นี่ค่ะท่านดูนะคะด้านหลังค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเหรียญนะคะเหรียญราบผลภูมิทวีเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะหมายเลขสี่วันนี้ค่ะเป็นเหรียญนะคะปีหนึ่งแปดค่ะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะมณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ะค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างค่ะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะท่านมั่นใจได้เลยนะคะวันนี้นะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านดูนะคะเหรียญนะคะงดงามค่ะปีหนึ่งแปดนะคะเนื้อลงยาสวยๆของท่านท่านใดถูกโฉลกกับสีเขียวนะคะน่าเก็บมากๆค่ะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะพลาดแล้วพลาดเลยนะคะท่านหูห่วงนะคะต่อโค้ดเป็นกรงจักรเช่นกันค่ะดวงตานะคะท่านดูนะคะเหรียญลายเส้นลึกลายเส้นคมดูง่ายๆกันเลยนะคะแบ่งปันกันไปค่ะท่านห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปีหนึ่งแปดค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างค่ะด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะพร้อมกล่องพร้อมหูห่วงไปเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นเหรียญสิริมงคลหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะที่ระลึกสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดาเหรียญนี้เป็นปีหนึ่งหกนะคะเนื้อลงยาสีแดงค่ะท่าน ปีหนึ่งหกเหรียญทรงระฆังท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะสู้เก็บตอนนี้ค่ะท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่านดูดวงตานะคะ เนื้อลงยาสวยพร้อมหูห่วงเลยนะคะแบ่งปันค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะท่านใดได้ไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เหรียญสิริมงคลสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปีหนึ่งหกค่ะ ไม่พลาดนะคะท่านท่านใดศิษย์สายตรงหลวงพ่อเกษมนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะหมายเลขหกวันนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะรุ่นรวยรวยรวยค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่หลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะวัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะท่านเหรียญพ่อรวยนะคะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะเหรียญไตรมาสปีห้าเก้าค่ะ ท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะแบ่งปันเลยค่ะท่านรายการนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะรีบเลยนะคะท่าน เนื้อทองแดงนะคะท่านท่านดูนะคะเนื้อลงยาสวยๆค่ะหูตันนะคะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมของท่านตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ด้านหลังนะคะเป็นเหรียญไตรมาสห้าเก้าสามรวยเลยนะคะรวยรวยรวยค่ะ ควรมีเก็บไว้นะท่านปีห้าเก้านะคะน้องปอยแบ่งปันนะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อรวยเช่นกันนะคะได้แบ่งปันมาอีกหนึ่งเหรียญนะคะองค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะท่านองค์งามองค์สวยนะคะ นี่ค่ะท่านได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบลงยาพร้อมหูห่วงให้กับท่านเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยเก้าเก้าค่ะท่านพระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยนะคะ องค์งามมากๆนะคะน้องปอแบ่งปันนะคะรายการนี้ค่ะท่านห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะหมายเลขแปดวันนี้นะคะท่านเป็นของหลวงพ่อมุ้ยนะคะเนื้อลงยาสีแดงค่ะเหรียญพ่อมุ้ยนะคะท่านดูนะคะ นานๆถึงจะมีพ่อมุ้ยมาแบ่งปันนะคะมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญหนึ่งองค์เท่านั้นค่ะท่านพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะนี่ค่ะท่านแค่ค่ากรอบนะคะถ้าทำตัวเลี่ยมเองนะคะน่าจะเจ็บหนักอยู่นะคะวันนี้ค่ะท่านใดได้ไปโชคดีมากๆค่ะท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเสาห้าค่ะปีหนึ่งหกค่ะหลวงพ่อมุ้ยนะคะแบ่งปันเลยค่ะท่านองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้ารายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือค่ะท่านองค์นี้ก็เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อทวดหลังหนังสือค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะองค์เนื้อองค์พระเป็นทองเหลืองนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะท่านใดนะคะสายหลวงพ่อทวดองค์นี้ไม่พลาดค่ะท่าน หลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบค่ะหมายเลขสิบวันนี้นะคะ องค์นี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังท่านดูนะคะที่เห็นสีทองตรงนี้เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มองค์เลยนะคะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะได้รับองค์พระไม่พอท่านได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเป็นเลี่ยมกรอบลงยาด้วยค่ะท่านท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อองค์พระจะแตกจะบิ่นนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านองค์นี้เลยค่ะท่านเก็บดูแลรักษาได้ยาวๆได้นานๆเลยนะคะแบ่งปันให้ค่ะท่านองค์นี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีของท่าน เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะ เนื้อผงใบลานค่ะ หรือเนื้อก้นครกลายเสือนะคะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมกรอบสแตนเลสให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันค่ะท่านห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงเต็มเลยนะคะ ท่านดูนะคะ เนื้อปิ้นคราบปิ้นองค์สวยครบสูตรค่ะ จองกันให้ทันนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ มือไปชนกล้องของท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะ ให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้เป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ เหรียญเก่าเนื้อสวยเนื้องามค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันให้ค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะ วันนี้หนูพอใจหนูขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาในราคาให้ท่านได้อ่าได้เก็บได้หากันได้นะคะท่านนี่ค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ค่ะ รุ่นฟ้าคำรมนะคะ วัดคงคาราม ตำบลบางคลานะคะ อำเภอโพเล จังหวัดพิจิตรค่ะท่าน ปีสามห้านะคะ ปีสามสี่นะคะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆ ท่านมั่นใจได้เลยค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน เป็นจอบใหญ่นะคะ องค์นี้ค่ะ เนื้องาม เนื้อองค์พระท่านงามนะคะ เก็บเก็บเลยนะคะ แบ่งปันค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ให้ดูด้านหลังกันค่ะท่าน นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ จะมีต่อโค้ดนะคะ คำว่าเงินค่ะ ปีสามสี่นะคะ จอบใหญ่ค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะคะ วัดทุ่งน้อย ตำบลทุ่งน้อย อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ ท่านดูหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์สวยองค์งามค่ะ พิมพ์ขี้ตาท่านดูนะคะ เนื้อ เนื้อนะคะ ท่านองค์ลงรักปิดทองค่ะ ท่านใดได้ไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์ค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งท่านท่านดูนะคะ ฐานก้นเต็มค่ะ ด้านหลังค่ะ ก็จะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ องค์งามมากๆท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจรับคู่นะคะ หมายเลข สิบสาม สิบสี่ วันนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่านพอลดได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามท่านเนื้อเปียกทองนะคะ หลวงพ่อกันนะคะได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบเลยค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะเก็บกันให้ทันนะคะท่านไม่พลาดนะคะหลวง หลวงพ่อกันวัดพญาการามได้เหรียญไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงค่ะท่านหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะวันนี้พิเศษมากๆค่ะท่านมีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะท่านใดนะคะดวงใครดวงมันได้ไปของท่านรุ่นเหนือดวงรุ่นแรกปีหกสองค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะเก็บกันได้เลยนะท่านท่านดูนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดเนื้อลงยาค่ะ นี่ค่ะเนื้อเงินลงยานะคะต่อโคศิลานะคะ นี่ค่ะ องค์เดิมสวยๆมากๆเลยนะคะท่านดูลายเส้นนะคะดูง่ายๆเลยนะคะท่าน เก็บกันได้เก็บเลยนะคะวันนี้ค่ะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทปีหกสองนะคะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะวันนี้ไปไวนะคะหมายเลขสิบเจ็ดวันนี้เป็นรุ่นดวงดีค่ะไหว้ครูปีหกเจ็ดหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะรุ่นดวงดีเนื้อทองแดงรมดำท่านดูนะคะเนื้องามมากๆค่ะอยู่ในกล่องนะคะแบ่งปันกันค่ะท่านที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะรุ่นดวงดีตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านดูนะคะดวงตาค่ะ องค์สวยมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะท่านดูนะคะด้านหลังค่ะ เป็นพญานาคทั้งหมดเจ็ดเศียรนะคะขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่านรายการนี้นะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะรุ่นดวงดีหมายเลขสิบเจ็ดนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นค่ะวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะคะ ท่านดูนะคะองค์งามมากๆค่ะฐานท่านเต็มนะคะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะท่านดูนะคะตรงเศียรค่ะมีสามขีดนะคะเนื้อสวยองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะองค์นี้น้องปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธานะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเก็บกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะหมายเลขสิบเก้าวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จค่ะท่านองค์นี้หนูไม่ทราบพิมพ์ที่แน่ชัดนะคะ นี่ค่ะท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมไปเลยนะท่านเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมด้วยนะคะเนื้อลงยาค่ะองค์งามนะคะหนูไม่แน่ใจว่าองค์นี้เขาเรียกนิยมเรียกกันว่าอะไรนะคะปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะหมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะเป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่หนึ่งของท่านเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะท่านดูนะคะตรงหัวห่วงตรงนี้นะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกอยู่นะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะน้องขอไปแบ่งปันนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาของท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะองค์นี้เป็นพิมพ์ปลดหนี้ค่ะใต้ฐานฝังตะกรุดสองดอกนะคะ นี่ค่ะพิมพ์ปลดหนี้ค่ะ เลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะรายการนี้สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเช่นกันของท่าน วันนี้ให้ทันกันนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ องค์นี้น้องขอปล่อยแบ่งปันนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะท่าน องค์นี้นะคะเนื้อผงค่ะท่านเป็นเนื้องามมากๆนะคะเลี่ยมใส่กรอบค่ะหลวงปู่เผือกรายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะท่านเป็นเลี่ยมเก่านะคะเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะปล่อยแบ่งปันค่ะท่านสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าวันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะท่านเป็นเขี้ยวตัวยาวนะคะด้านในก็มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะท่าน เลี่ยมกรอบยาวให้กับท่านเลยนะคะนี่ค่ะด้านหลังก็ฝังตะกรุดค่ะท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะน้องปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทให้ทันกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะเป็นสร้อยคอค่ะท่านใดมีพระเครื่องอยู่แล้วต้องการสร้อยนะคะเส้นนี้นะคะท่านน้องปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะเส้นนี้ที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ น่าจะเป็นลูกประคำนะท่านรายการนี้เป็นรูปประคำนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่านใดมีบ้านเขียวสามารถแอดเข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะหนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกวันนะคะท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ